สวัสดีครับเพื่อนๆนักสะสมที่เคารพรักทุกท่านครับขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Siam Channel นะครับช่องนี้มีแต่เพื่อนครับ เพื่อนๆครับวันนี้ Siam Channel จะมาแนะนำในส่วนของเหรียญหนึ่งบาทของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับซึ่งนะครับมีราคาประเมินสูงถึง เจ็ดแสน บาทนะครับในปัจจุบันซึ่งจะมาอธิบายและก็มาบอกเพื่อนๆกันตอบคำถามเพื่อนๆด้วยนะครับหลายคนนะครับเกิดความสงสัยนะครับแล้วก็เข้าใจว่าเหรียญแบบไหนที่มีราคาสูงขนาดนั้นนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะมาตอบคำถามเพื่อนๆนะครับว่าพศไหนเหรียญลักษณะไหนที่มีราคาสูงถึง เจ็ดแสน บาทนะครับและเหรียญแบบไหนที่มีราคาไม่ถึงนั่นเองนะครับก่อนอื่นนะครับเพื่อนๆครับผมใคร่ขออนุญาตแบบนี้นะครับใครขออนุญาตเพื่อนๆนะฮะตอบคำถามเพื่อนๆนิดหนึ่งหลายคนสงสัยนะครับแล้วก็ไม่เข้าใจว่าเหรียญที่ทางช่อง Siam Channel ประกาศรับซื้อของเพื่อนๆนั้นมีลักษณะแบบไหนสเปคแบบไหนที่เรารับซื้อครับหลายคนส่งเหรียญลักษณะแบบนี้มาให้เราชมครับคือเหรียญตราแผ่นดินนะครับเป็นเหรียญหนึ่งบาทซึ่งเป็นรุ่นเก่านั่นเองในปีพศสองพันห้าร้อยห้าครับ ผมเข้าใจว่าเพื่อนๆดูคลิปของผมไม่จบนะครับจึงทำให้เพื่อนๆเกิดความสับสนนะครับวันนี้ผมขออนุญาตตอบคำถามเพื่อนๆด้วยเนื่องจากมีการส่งมาในไลน์ของเรานั้นจำนวนมากครับเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยห้านั้นที่เป็นตราแผ่นดินจะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ เห็นไหมครับจะเป็นในส่วนของพระเศียรกลับครับแบบนี้ยังไม่มีราคาที่เรารับซื้อนะครับเรายังไม่ได้ประกาศรับซื้อเนื่องจากคลิปที่เราปล่อยไปหลายวันนั้นเราบอกว่าไม่จำเป็นต้องตรงยอยักษ์แต่รับซื้อแต่ไม่ใช่พระเศียรกลับแบบนี้ครับหลายคนหาเหรียญที่นะฮะปลายพระมหามงกุฎนี้นะครับตรงกับยอยักษ์แบบนั้นมีราคาหลักแสนนะครับแต่สเปคที่เราซื้อของเพื่อนๆเป็นลักษณะแบบนี้ครับขออนุญาตให้เพื่อนๆชมคลิปอีกครั้งหนึ่งครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆครับไม่ตรงเลยใช่ไหมล่ะครับไม่ตรงที่เพื่อนๆส่งมาใช่ไหมล่ะครับเหรียญที่เรารับซื้อนั้นพระเศียรจะตรงขึ้นไปสังเกตเหรียญที่อยู่ในมือของเพื่อนๆครับหากเพื่อนๆหมุนแบบนี้นะครับช้าๆนิดนึงถ้ากลับลงมาแบบนี้เหรียญแบบนี้เรายังไม่ซื้อนะครับเรายังไม่ประกาศรับซื้อเนื่องจากอะไรครับเนื่องจากเหรียญที่มีลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อนๆในปี สองพันห้าร้อยห้า นะครับตราแผ่นดินนั้นมีราคาไม่สูงนะครับมีราคาซื้อขายกันสภาพไม่ดีหน่อยก็ สองถึงสาม บาทนะครับไม่ได้แพงอะไรเลยสภาพสวยๆก็ไม่ถึงห้าสิบ บาทนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆต้องหาที่เป็นพระเศียรตรงนะครับแล้วส่งมาให้เราชมและเราจะประเมินราคาให้กับเพื่อนๆนั่นเองนะครับ มาต่อกันที่เหรียญที่เราจะแนะนำเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับหลายๆคนนะครับส่งเหรียญพศนี้มาให้เราชมนะครับเนื่องจากมีละไม้คล้ายคลึงกับเหรียญที่มีราคาประเมินสูงถึง เจ็ดแสน บาทครับด้านหน้านั้นจะเป็นพระบรมรูปของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในรัชกาลที่เก้าจะมีข้อความว่าภูมิพลอดุลยเดชอยู่ฝั่งซ้ายมือฝั่งขวามือจะเขียนคำว่ารัชกาลที่เก้านั่นเองนะครับส่วนด้านหลังนั้นจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อนๆครับก็คือนะครับเป็นตราแผ่นดินนะครับหลายคนส่งเหรียญลักษณะแบบนี้มาประเมินราคานะครับเพื่อนๆเข้าใจผิดนะครับเนื่องจากว่ามีละไม้คล้ายคลึงกับเหรียญที่มีราคาสูงถึง เจ็ดแสน บาทเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังว่าเหรียญนะฮะตราแผ่นดินปีพศสองพันห้าร้อยนั้นมีราคาซื้อขายกันเท่าไหร่และก็ความเป็นมาอย่างไรนะครับด้านหลังนั้นนะครับจะเป็นตราแผ่นดินในรัชกาลที่ห้านะครับเบื้องบนจะมีข้อความว่ารัฐบาลไทยตรงกลางนั้นเขียนบอกราคาก็คือหนึ่งบาทซึ่งเป็นตัวหนังสือนะครับด้านล่างบอกพศก็คือพศสองพันห้าร้อยนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับมีการประกาศออกใช้เมื่อวันที่ยี่สิบแปดมกราคมสองพันห้าร้อยหนึ่งนะครับชนิดราคาหนึ่งบาทนะครับลักษณะของเหรียญจะเป็นขอบกลมแบบนี้นะครับเป็นขอบเฟืองนะฮะเป็นลักษณะทรงกลมนะครับแล้วก็เป็นขอบเฟืองที่ดูสวยงามแบบนี้เหรียญรุ่นนี้ต้องบอกเพื่อนๆแบบนี้นะครับเหรียญรุ่นนี้น่าเก็บสะสมมากๆครับเนื่องจากอะไรเนื่องจากเหรียญรุ่นนี้นะครับปีพศสองพันห้าร้อยนั้นนะครับมีเนื้อเงินประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ผสมอยู่นะครับในเหรียญนี้นะฮะในเหรียญที่ท่านได้เห็นอยู่นี้นะครับมีเนื้อเงินแท้ๆเนี่ยนะครับประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ผสมอยู่ผมต้องบอกว่าลักษณะที่สวยแล้วก็ดูยังงดงามแบบนี้นั้นหายากนะครับขอบเฟืองดูสวยแบบนี้ยังหายากนะครับไม่ใช่ว่าจะหาพบเจอง่ายๆที่มีสภาพสวยๆนั่นเองนะครับส่วนใหญ่ที่นะครับมีการพบเจอและก็เก็บสะสมกันนั้นสภาพจะยังไม่สวยนั่นเองเหรียญรุ่นนี้นะครับต้องบอกว่ามีลักษณะพิเศษเช่นกันวันนี้ผมมีสองเหรียญตัวอย่างนะครับมาอ่านแนะนำเพื่อนๆนะครับเราเข้าใจว่าเหรียญปกติทั่วไปเหรียญรุ่นใหม่นั้นถึงจะมีลักษณะแบบนี้ครับเพื่อนๆสังเกตดู นะครับ นี่ครับ นี่ฮะสังเกตดูนะครับนี่คือเหรียญปกตินะครับทั่วไปจะเป็นพระเศียรกลับครับเห็นไหมครับจะเป็นพระเศียรกลับนะครับเดี๋ยวหมุนให้ดูอีกรอบหนึ่งนะฮะไม่ชัดเมื่อกี้ นะครับเนี่ยเป็นพระเศียรกลับแบบนี้นะครับรุ่นนี้ หนึ่งบาทปีพศสองพันห้าร้อยนั่นเองแต่อีกบางเหรียญนะฮะที่เราพบเจอครับเพื่อนๆครับสังเกตดูครับ มีแบบนี้ด้วยนะครับน่าสะสมครับขอเป็นสภาพใหม่ๆนะครับเห็นไหมฮะจะมีเอียงนิดหน่อยนะครับแต่ว่าเหรียญรุ่นนี้เป็นเหรียญรุ่นเก่านะครับที่จะหาพบเจอที่สภาพที่สวยนั้นก็หายากนะครับที่เราซื้อของเพื่อนๆมาก็คือนะฮะเหรียญรุ่นนี้ปั๊มไม่ติดนะฮะเหรียญนี้ปั๊มไม่ติดผมก็เลยซื้อของเพื่อนๆมาเป็นตัวอย่างเพื่อทำคลิปให้กับเพื่อนๆได้ชมกันนั่นเองเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยนั้นหนึ่งบาทของในหลวงรัชกาลที่เก้าซึ่งเป็นพระเศียรแบบนี้นั้นนะครับราคาซื้อขายในกลุ่มนักสะสมนั้นยังไม่แพงนะครับไม่แพงนะฮะเพื่อนๆครับแต่จริงๆแล้วผมว่านะครับน่าจะมีราคาหลักพันได้นะฮะเนื่องจากเหรียญนั้นมีเนื้อเงินผสมถึง สามเปอร์เซ็นต์ นะครับขบวนการผลิตนั้นอยู่ที่นะครับ สามล้านหนึ่งแสนสี่ สี่หมื่นสามพัน เหรียญครับเหรียญรุ่นนี้หนึ่งบาทนะครับปีพศสองพันห้าร้อยนะครับซึ่งตอนนี้นะครับมีการซื้อขายสภาพใหม่ๆสวยๆแบบนี้ก็มีการซื้อขายกันอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทไปจนถึงสามร้อยบาทนะครับแต่ขึ้นอยู่กับการตกลงว่านะฮะจะซื้อขายกันอย่างไรนั่นเองนะครับแต่ทางช่อง Siam Channel ของเรายืนยันนะครับเรายังไม่มีการประกาศรับซื้อนะครับในปีพศสองพันห้าร้อยในเหรียญหนึ่งบาทของในหลวงรัชกาลที่เก้าครับส่วนเหรียญที่มีราคาสูงถึงประเมินล่าสุดนั้นอยู่ที่ เจ็ดแสน บาทนั้นนะครับขอยืนยันอีกครั้งหนึ่งไม่ใช่ปีพศสองพันห้าร้อยนะครับแต่เป็นปีพศนี้ครับขออนุญาตขึ้นภาพหน้าจอให้เพื่อนๆชมครับ นี่ครับนี่คือปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสามนั่นเอง ปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสามนั้นเข้าใจว่าเหรียญรุ่นนี้มีการพบเจอได้น้อยนะครับเพิ่งเจอกันจริงๆที่มีข้อมูลนั้นเพียงแค่สองเหรียญเท่านั้นเนื่องจากเหรียญนี้นะครับปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสามนั้นนะครับมีการประเมินกันสูงถึง สี่แสนสามหมื่น กว่าบาทรวมภาษีตกเข้า ห้าแสน นะครับครึ่งล้านนะฮะหลายปีก่อนแต่ตอนนี้ราคาขยับนะฮะมีการประเมินการตามคาดการณ์นะครับของกลุ่มนักสะสมนั้นสูงถึง เจ็ดแสน บาทไปแล้วนะครับในส่วนของปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสามซึ่งมีระไม้คล้ายคลึงกับปี สองพันห้าร้อย ครับเพื่อนๆอย่าสับสนนะครับว่าเหรียญแบบไหนมีราคาเหรียญแบบไหนนะครับมีราคาต่ำนั่นเองนะครับหลายคนส่งเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยมาให้เรานะครับบอกว่ามีราคาเป็นแสนจริงหรือไม่เหรียญพศนี้ยังไม่ถึงนะครับมีการเล่นหากันอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสามร้อยบาทต่อเหรียญสภาพใหม่ๆสวยๆนั่นเองส่วนปีพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสามนั้นมีราคาหลักแสนจริงครับเพื่อนๆครับซึ่งมีการประเมินกันล่าสุดสูงถึง เจ็ดแสน บาทนะครับตามคาดการณ์ของกลุ่มนักสะสมมืออาชีพนั่นเองนะครับ หากเพื่อนๆนะครับมีเหรียญนะครับที่น่าสนใจและก็อยากจะให้ทางทีมงานของเราและก็ช่องของเราดูให้ และก็ประเมินราคาให้นะครับเรามาพูดคุยกันนะครับมาสอบถามกันได้ครับหากท่านรู้ก็บอกเราหากเรารู้จะบอกท่านครับเพราะช่องนี้มีแต่เพื่อนครับขออนุญาตขึ้น คิว อาร์ Code ครับ นี่คือ คิว อาร์ Code ของช่อง Siam Channel ครับเพื่อนๆยิงไว้เลยนะครับยิงเลยนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆครับขออนุญาตขึ้น ไอ ดี ไลน์ ให้ด้วยครับ นี่ครับ ไอ ดี ของเราครับ Siam Channel เก้าเก้าเก้า เอฟ สี่ ครับเพื่อนๆติดต่อเราได้นะครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมช่อง Siam Channel ของเราขอบคุณที่กดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe เพื่อไม่ท่านพลาดในคลิปใหม่ๆจากทางช่องครับสำหรับคลิปนี้คงต้องลากันไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันในคลิปหน้าขอกราบขอบพระคุณและสวัสดีครับ